ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ Dragonica นะครับอยู่ rate 6นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการชนะง่ายๆกันเนอะ ก็รอนิดนึงครับ <laughs> มาละ ก็เครื่องผมค่อนข้างกระตุกนิดนึงเนอะ ก็ดูเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับ แต่ว่าง่ายแน่ๆชนะง่ายได้แน่ๆครับ คอยจะขึ้น2ช่วงนะครับช่วงแรกกับช่วงสุดท้าย เอาโดนเลย แหลกนิดนึงครับผม โอเคอยู่มุมนี้เลยนะครับหลังจากตีเสร็จแล้วนะฮะปล่อย skill ให้รัวครับ แล้วก็ระวังครับเวลามันพ่นขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยฮะระวังนิดนึง หลบดีๆครับ ท่านพ่นอย่างเงี้ยนะฮะ ดูก่อนครับ แล้วค่อยโยกหลบ ถ้าไม่มีแล้วเราก็ skill ไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะตาย อยู่มุมนี้นะฮะ ได้ทั้งสองมุมครับสองฝั่งเลยซ้ายกับขวา ถ้ามีเพื่อนก็บอกให้เพื่อนไปอยู่ฝั่งซ้ายคนหนึ่งนะครับ ส่วนเราก็อยู่ฝั่งขวาอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วแต่เลย คนข้างบนละสังเกตครับแล้วหลบ เงี้ยครับ มาละ โดนละ <laughs> ตีไปเรื่อยๆครับ ไม่ครับ คราวนี้ไม่ต้องหลบแล้วล่ะครับ ถ้ามาอย่างนี้ก็ ยอมเลยครับ ยืนตรงนี้ก็ตีโดนนะครับ ผมกดเรื่องอีกหน่อยดีกว่าการตาย เป็นทางที่สะดวกที่สุดแล้วนะครับสำหรับเรท6นะครับ คอยต้องตีให้แตกนะครับไม่แตกนี่งานเข้าครับบอกก่อนเลย เพราะว่ามันจะมี damage ด้วยนะครับแล้วก็ติด stun ด้วย แต่แล้วคนอื่นก็ทิ้งผมไปครับ delay skill ครับผม3 ทีติด ก็ไม่เจ็บครับไม่เจ็บอย่าร้องครับไม่ร้อง แล้วมีทีเด็ดครับ ถึงแม้ว่าเลือดบอสจะตายไปแล้วนะครับ แต่มันยังไม่ตายครับ แต่คอจะขึ้นแค่นี้ครับ2ช่วงครับไม่ขึ้นอีกแล้ว เราก็ตีเรื่อยๆครับ มาอีกแล้วครับข้างบน หลบครับ หลบพ้น ครับผม เอาโดน เลยขึ้นไปนิดนึงครับโทษที มาอีกแล้วครับ ตายครับแหมแล้วเราจะกดเลือดทำไม <laughs> โอเคครับ ก็เป็นวิทยาทานให้ทุกคนนะเล่นง่ายจริงๆครับ นั่นได้ของดีด้วยของตัวเองด้วยนะครับอาชีพตัวเองด้วย65มาแล้ว